นี่
หิวเข่า
โอ้
สวัสดีพี่น้องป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 ายพี่น้องทางไลฟ์สดสุขุมสุคนนะคะ พี่น้องคะพี่น้องทางต่างประเทศและในประเทศนะคะ
ครับ
ครับ
ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับผม
คนละแชร์คนละแชร์ค่ะ กดแชร์ออกไปค่ะพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
คะ
โล
อ้าวดัง
กดไลค์กดแชร์นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าง
บ่ได้โหลว่าไหม
เชด
เออได้อยู่ <laughs> หาบาโหลของดีว่าสั่น
อย่ามาตาดเด้อ
ไป
เอา
วันนี้ฉันเป็นไงนะคะ
ดังคือว่าจังสั้น
เป็นยังคือเป็นไง
เอาคุณนายที่สองไปอยู่เมีย
โอ้เพิ่นไปรับเชิง
เดี๋ยว
อ๋อ
แล้วบอกว่าให้ข่อยเป็นแท่นเล่าแม่
เสียใจมึงเป็นบ่คือดอก
กับบ่คือแหละเพราะว่าข่อยบ่ได้มักผู้ใหญ่บ้าน
มึงต้องจับไม่กวาดแล้วไปกวาดตาดทุกผุน
จะเอา
เอา
แก้วไหม
ไปเขาไปคุยกันนะมันคักๆแก้บาดกัน
อันนั้นมันเป็นเบียกของเจย
ของเธอกันได้คือกันอะไรเนาะ
บ่ล่ะแม่
สำบายดีพี่น้อง FC แฟนคลับเพชรลำเพิ่นทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ ทุกประเทศนะคะดิฉันได้ปวงตีนเปิมเพชรลำเพิ่นค่ะ
ครับ ครับ รายงานตัวครับต่อไปครับท่านครับขั้นเป็นใครครับหน้าขาวๆรายงานตัวครับ
ครับสวัสดีครับเสียวออกเพชรลำเพื่อนครับ
ครับผมแล้วก็แมงทับครับรายงานตัวอะไรครับ
ครับ
แม่งทับมาแต่สายเอก
โอ้ยอย่าไปว่าแม่งครับ
โอ้เดี๋ยว
อ่ะ
ป้าสุดไม่ใช่พวงมาเลยมาคือแท้ย่ายมาคือแท้
คือ
คือหยัง
คือ
ยังไง
มาคือป่าปะกระเป้าไข่แท้
หยังค่ะ
<laughs> ชุดปะปะไหนเด้
กันแม่นอันนี้ปลาปลากระเป๋าอันนั้นสิไม่หยังนี่
อันนั้น ป่าบูป่วยคือไหนวะเนี่ย
เฝ้าใส่มูดีดี ปาดเย่เจ้าฮักก็ออกมาเจ้าอาบน้ำมาตีเยี่ย
จักก็เป็นคนแบบขี่ห้อนเม
ตามบอกคง
มาเปียเอเล่ดีแท้
เอารายงานตัวน้ำมูในเขียวๆนั่น
สวัสดีครับผมแจ็คกี้ผีจอปากเพชรลำเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
เอา
กูบอกว่ามึงอย่าซา
ทุกคนนะครับเด้อ
มาสนลวดแท้
เห็นบ่เขาตัดไปกินก้อน
มันซามันกับร่างงานโตเร็วเลย
มันกับเขียวคือกัน
ปัง
ถูจ้าเด็กหญิงคนทรงหน่อยเพชรลำเพลินจ้า
มัน
โอ้ยเด็กหญิง
ค่ะอันนี้คือขนทรงเอิญสันๆคือน้องขนนะ
ครับโอ้ย
คนโอ้ยอย่าว่า
ตืมให้เขาในเจ้าขนซื้อๆไหม
เอาเอิญสันๆไหม
บ่ตืมให้น้ำตัวขน
ขน
อย่า
สุดแมงยังมาขึ้นแมงบงคืบเลย
ช่วยไม่บงคืบจะได้กาเล่นกาเล่น
แซก
โอ้แมงบงกะเลียน
สุดแนวนี้ล่ะมึงได้เป็นเมียเมื่อวานนี่
โอ้ยจะว่าเป็นเนี่ยถอขันมีข่อยกับเจ้าสองคนเด้อในโลกนี้ขันเจ้าเฮี้ยงตั้งเฮี้ยงกันก็ตาบักฮุงเด้อก็เอาตาบักฮุงหมดเนี่ยข่อย
นั่น ช่วย เอา
มึงก็
สมมติว่าเบิดโลกมีสองคนเห็นจะไหนสิได้ผสม
เออแม่น
ข่อยสิบวชบ่สึก
โอ้ย
แซกกูสิไปเป็นแม่ออกคำ
โอ้คันเป็นแม่ว่าข้ามกูจะไปบวชเป็นพระเยซูไป
โอ้
อุ้ยกูก็สิไปบวชเป็นพระเยซูคือกันละวะ
เศร้าเนี่ย โอ้ยเราไปตัวเดียวทั่วแดนละบาทเนี่ย
ว่าสิเยพระเยซูบ่เคยได้ยิน
เอาเป็นจะไหนพี่น้องป้องไปเขาอยู่ในกลุ่มผิดทั่วไหนแล้วตอนนี้ไม่ไงพวง
ยับมายับมาให้มันเกิงกันแน่มันโตนค่ะ
กลมเปียดเฮาอยู่ในจำนวนเท่าไหร่คะน้องตาคะ
จ้า สะเอ
3,000
1,300
า
เอาออกตัวกลับค่ะ
เออออกแล้วกลับ 3,100กลับเอา
แมน
ปีนไว้เป็นเลขดำมีมัน
เอาเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องเชิญชวนพี่น้องเขามาอยู่ในกลุ่มปิดตอนนี้เขากำลังกลุ่มเปิดอยู่
แมนครับ
เอายังท่านนะคะซื้อบัตรจองตั๋วนะคะสนับสนุนกันนะคะยังท่านนะคะแอดมินกำลังทำงานมือเป็นบัตรเลยค่ะตอนนี้มือเป็นตะคริวไปแล้วผู้หนึ่งค่ะ
นะกำลัง
เพิ่นเห็นแล้วไหนคือเป็นเมื่อเป็นตะคริว
เอา เพิ่นกระดึงเขาแล้วกดดึงเขาส่งลิงให้ส่งลิงให้
ว้าย
ลิงลิงลิง
ส่งลิงส่งลิงบ่แม่นส่งลิง
โอ้แจ็คละว่าอยู่เมืองโกสุมเนาะสุด
คันส่งลิงสิไปขึ้นมะพร้าวสิ
ยสวาลิงท้อมึงหนาจากของคือชิงข้องนี่ไหม
เฮ้ย
ผู้ใดผู้นี้เตี่ย
พูด
เจ้าแล้ว
วายข่อยเมียมันเด้อมันต้องเข้าข้างข่อยเลยไหม
โอ้ยยสวาเมียท้อ
ในเรื่องในลำเรื่อง
จ้า
โอ้ตี
เอาตลกเข้ากับมาครบเนาะ ครบหน้าครบตากัน
แมนค่ะครบและล่ะ
ทั้งเบิดก็มีเท่านี้แหละครับตลกเข้านะครับเนาะ
เรียกอย่างพูดเรื่องอยู่
เหลืออีก
เอาเดี๋ยว
ว่า
ผู้หนึ่ง
ฮะ
ในยินเขาว่าเพิ่นน้ำหาทองอยู่
โอ้ยเนาะ
น้ำหายังก่อ
ทองเพิ่นเสียกินตำบักหุ่งไม่ใช่ปวงไหลปะนะ
โอ้ย
แต่ปักคุ้งแล้ว
นั่น
คุยขายปากสุเดชเขากินเบิดสำนักงานคือบ่มีผู้ใดทองเสีย
โอ้ยใจสวัสดิ์ใจสั้นพอ กินของเจ้าแล้วสวมเต็มเบิดเทียบ
แม่
มันเป็นขออ้างซื่อ
เขาได้ดูดสวมสองเทียแล้วมือนี่
อู้ยจะมาหาว่าอะไรเดือนบางหันบ่ได้ดูดมันก็เต็มธรรมดาแหละมันสมกับกูมาขายตำมะฮุ่งก็ซื้อดอก
อ้าวโอเคเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่ก็แล้วกันครับ
โอ้ย
มึงสิตายตีมูเขาขึ้นเบิดแล้วง่วงหยังง่วงหยังอยู่หัน
เดี๋ยว อย่าป้าเว้า ให้กูว่าจักบาทได้ก่อน
ว่าในได้ว่าใน
อยู่กับหมองกระซ่ามันน่ะสุเฮ็ดหยังอยู่
มึงเฮ็ดหยังอยู่
โอ้
มึงเฮ็ดหยังอยู่ มึงเฮ็ดหยังอยู่
เอาละ
บัดคำเบ้าว่าอยากเล่นก้อนหมูตั้งเมื่อวานเนี่ย
โอ้ยอย่าเรียนก้อนผู้ใช้ดอกมันเป็นน้ำจับคุ้งเจ้านั่นละคอยขี่สามเที่ยวคุณบุนี่
อ้าว
บางแรงก้อนสิแจ้งนายก็ขี่แล้วขี่เอีย7 นาทีนะพอผู้ใหญ่มาคอยขี่แตกอยู่นั่นน่ะ
โอ
โอ้ย้
ยเนาะ
มึงจะมาเบาเด้อ
เพราะว่าจะได้ปลาแดกเหม็นกวนหมาเน่าเนาะ
แน่
เอาคันปลาแดกหอมน้ำหอมเขาก็บ่ได้ขายตัวปอบ
พูดตามอยู่เฮียนพอยี่อ้วนมาถือกินห้องน้ำเนาะ
นี่แหละเขาประแดกดีเปิดอยู่นี่เหม็นยวมเพ้อ
ว้า
มึงจะไปขายแล้วเราสิขายบ่ได้
เปลี่ยนบ่คือปลาแดกเจ้าดอกไอ้เข้มเข้ม
เข้มกับใส่ผงชูรสแพงมาตายทีเอาจังสี่มาผู้เดียวตีเมียงบ่ได้มานำตีแล้วได้ไปเอาเมียไอดีก่อนอ่ะ
ไป
ไหนอ่ะ
เอาถือเอา
ผู้ใดเมีย
ไหนล่ะ
เอาเมียไอดีมาก่อน
เมียอยู่ใส่เยอะ
เอ
เอาลูก้เอาเมียเขาบ่บอกเมีย
ยนะ
เอา
เอาลูกเอาเมีย
โอ้ยมันยากหลายอันหลายแนวถอยแม่
เอาลูกเอาเมียกับบ่บอกเลยนะ
อุ้ยกูละเงิน
โอ้ ย
ไปเดี๋ยวนี้ ว้ายเมียจะได้มาคือยีราฟเนี่ย
โอ้ยจะแบบกูเมืองบ่เริ่ม
นี่เลยผูกแขน1,000ล่ะ
ไอ้แอ๊กเนี่ยเจ้าอีหลีแต่พี่
ร้อยผู้ใดน่ะ
เมียเอ็ดดี้
ซื้อหยัง
บักเอียงก่อนล่ะบักยังก่อน
คิวซี่
บักลูกบักคิวซี่
คิวซี่
เอาบักเตีย
ซื้อภาษาปกิจ
บักละเอิ้นมัน
โอ้ยมัน
เอาแม่นของบักเสียกี้ตัว
อุ้ยไผว่าคนละคนคนละคนบอก
เอาคำท่ากันไว้แล้วดิ
เอาจังซี่อันนั้นคือของเอ็ดดี้เบิ่งของบักแซกกี้บัดนี้
ฮะ
ใจไป
โอ้ยเราคุยกันแจ้งแก่เพราะ
อย่าว่า อย่าว่าถออันนั้น
เสียคอตัวบ่นอกกูมื้อนี่
เจ้าสลับ
นี่เขาบักแซกกี้ นี่
เจ้าสลับคู่แล้วเจ้าสลับคู่แล้ว
เจ้ามักของแปลกบ่ไอ้
โอ้ยอีปอบเอ้ยเนาะ
ไป กูจะส่งตอนไปให้ดอก
ไอ้ร้อย อันนี้ของบักแอดโตจริง ว่าหันในของบักแซก
โอ้ยขันน้องไฟสิเป็นผู้ยังซี่กูสิมั่งผ้าขวานถิ่มแล้วนี่ล่ะ
เดี๋ยวมันหนาจังว่าซาโลเลนี่แม่สุ
เอา เศร้าไร้สาระบัดนี้
เออเอา
มาขายบัตรซอยกัน
ขายบัตรซอยกันมา
ไป
จ้า
มามามา
ซื้อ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 
โอ้
โอ้ยเนาะ
เว้าดีๆก็นั่นเนี่ย
มึงก็คือบอกว่าซื้อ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 ตับกหุ่งมันจะปวงตับกหุ่งมันจะคือวางสิรถ
เอากระบอกเพิ่น อย่าไปซื้อแต่ผมไม่พวงฉี่แตก
เอาจริงเอาเป็นกิจจลักษณะด้วยเอาแซก
พี่น้องครับพี่น้องครับผู้ใดบ่ท่านละซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้องครับตอนนี้ยังท่านนะครับนะตอนนี้เวลา
นะ
ทุ่มนะครับทุ่ม55พี่น้องครับ พี่น้องยังสิได้เมืองกลุ่มปิดอีกหลายๆรูปแบบนะครับนะพี่น้องครับพี่ให้พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเขามานะครับอีพี่นี่มีความพิเศษร่ำเลียงไหมนะครับพี่น้องแรงริษยานะครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นความมวลบ่ว่าสิเป็นความโศกบ่ว่าสิเป็นความโศกบ่ว่าสิเป็นความ
ครับ ครับ ปาโท เออ
พอให้เพื่อนเขาเบาน้ำ
เอาบอกคอยขายบ่บอกคอยยุดก่อนกันน้ำเลยแหล้วเนาะ
เออ
ให้มันมีขอบมีเขตได้ไหม
อดสบาย เอาไป
ไป
เออ
ฮอดคอยเลยตีพ่อ
พอแล้ว
มันเป็นจัง
มาตีก็ได้เบี้ยงเขาออก
มันเป็นจังไหนก็จังระเบิดระเบิดแต่ก็มัน
ตีไปได้เลี้ยงช่วยแม่กูเลยส่วน
เอา
พี่น้องเอ้ยอย่าสุดเสยเสยไว้คือเคยไทยสมัยใหม่มิแต่เสย
เนี่ ย
หยัง
อันนี้
ว่าดีสันดอก
บอกเขาเจ้าเอิ้นว่าผาหยา
โอ้ผ่าฮะ
ผาหยาแนวไหนบอก
โอ้ผ่าตาไม่หยาหยานั่นบ่
เออหยาหยานั่น
เออนี่ละกระดาษใช่กระดาษใช่
โอ้ คนละพาหยาอันนี้พาหยา
เออ
เนี่ยก็ขึ้นมาเลย
แน่ พี่น้องเอ้ย
โอ้ยนั่นจำได้แล้ววันนี้
ว่าพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ยอย่าสุดเสยเสยไว้คือเคยไทยสมัยใหม่
เออ
มีแต่เสยอยู่เลยแนวเสยยุงกะบ่มี
เออ
ให้เจ้าเย้าเย้าไว้คือกาครับยันยาเสียดอ้อมป้อมคือแห้งครับอีปูซะแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามื่อนี้เพชรลำเพิ่นมีแต่แนวดีๆมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
นะครับฮะ อย่างเช่นมื้อนี้ก็ได้สดนั่นแหละนะครับซื้อบัตรเขาคุ้มเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ท่านได้ซื้อก็ทักไปที่เพจเพชรลำเพิ่นแฟนเพจนะครับเขาเจ้าสิมีเขาความอัตโนมัติให้พี่น้องอยู่กันแล้วกันนะครับราคาก็99 บาทเท่านั้นครับพี่น้องบ่แพงซื้อเลขเมื่อไรก็นี่นะครับพี่น้องซื้อเลขจังได้รุ่นนะครับซื้อบัตรก็ได้เบิ่งหมอลำนะครับพี่น้อง
คะแนน
อ่า
ซื้อศาสตร์ก็ได้ปูเอากันนะครับ
อ่า
พอ ออกมา
เอา ส่งเขาประกวดก่อน
อ๋อ
โอ้ยขอประสันว่าอย่างอยู่
โอ้ยจะเป็นส่วนลวดไตให้
ผู้บ่สวดไง
เออล่ะ
เอาล่ะกล้วยทุลาน
สวัสดีครับคุณลุงคุณป้าคุณอา
โอ้
ไม่ได้ขายของ
บอกว่าไว้มึงแชทน้ำไล่เดี๋ยวไอ้
บอกมันอีมมันเอือออกกันเลย
สวัสดีครับคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณอา
เดี๋ยวไม่ตัวนี้กูบ่ใส่หรอก
อย่าง
ใส่ยังไงมันหักใส่แห้งแล้วมันแอะไปเลย
เอาที่ตั้งใจขาย
อย่ามากวนเขา
สวัสดีครับคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณอานะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรขอให้ท่านซื้อบัตรครับ
เอาแล้วเราจะ
แซมเนี่ย
ครับ
มาสั่นแท้ราคาไปใส่ซื้อหมองใดไปจังใดส่งไปจังใดมาจังใดโอนเงินไปหมองใดมึงคือเบาๆมึงอยู่กับจันทีเด็กมึงแล้วมึงอยู่นี่มึงทำการบ้านเพราะ
เด็กคอย เด็กคอยเด็กคอย
นี่
เลขบัญชีหยัง
ตั้งแต่ข่อยก็โอนบ่เปลี่ยนอยู่ไหม
โอ้ย
ค่ะกูเสียแล้วล่ะ
ขายเจ้าเล็กก็เลี้ยงของเขาไปยากย้ำเขาเจ้าคือว่ามีปัญหาเท่าเนี่ย
เอา
ถ้าคอยถามเจ้าเนี่ย
เอาปัญหามาแล้วเอา
ถาม
เจ้าว่าผีอีหยังให้กำลังใจ
ปัญหา
ผียังก่อนอันนั้นที่ฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลเนี่ย
ฮะ
ผียังก่อน
ผิด ที่โดน
คือแต่มาให้ตอบอยู่
เจ เอ็ด
เอาให้โอกาสว่าไหม
แม่มึงได้นี่
แม่นั่นมันตีดี
ผียังให้กำลังใจดีที่สุด
จ้า
ผี
ผีเสื้อผีเสื้อผีแซงผีเสื้อผีแซง
เอส
ว่าท่านตี
ผีเสื้อผีแซงบักอันนี้เป็นพ่อจำบอกไปเลยผีเสื้อผีแซง
ผีเสียผีเสีย
ผิด ผีปอบ
ผีปอบยังคือแจกกำลังใจ
เอาปอบใจได้โอ้จะเป็นอย่างปอบโอ้แม่ นั่นแม่
โอ้แม่นความมั่นเด้อละแม่
มากูถามขึ้นดู
มี ไม่หยัง
เอาทายปัญหากันแล้วพี่น้อง
กูจะว่าถามคืออีพี่นั่น
ถามว่า
หมี อีหยังอยู่ในวัด
หมีหลวงพวง
ผิด ให้ตอบอีกเช่นหนึ่ง หมีอีหยังอยู่ในวัด
หมีแม่ซี
ผิด
หมีอะไรครับ
หมีแม่สร้อย
อย่าผวน
ห้ามซื้อเลขกราฟงวดนี้
โอ้เข้าใจ
มีแม่สร้อยหมอยแม่ซี่
บอกว่าอย่าผวนอย่าผวน
ขอโทษคอยบ่อยากอ้ำมึง
เอาให้บอก
สู่แค่ไหนนะ
ให้บอกถามน้ำเนี่ย
ถามถามออกถามถามถาม
เขาว่าท่านถามกลมหัวว่าอย่าง เอาถามส่งมาส่ง ไปตอบมึงไปตอบจ้า
คอยตีโอ้ยมันก็ตีคอย
มึงตอบให้ได้เขากับว่าตีดอก
กินเข้าไป
เอา
ยังบ่ทันได้กิน
ว่ามึงไงเนาะมึงถามอย่างจังสาร
บ่ทันได้กินข้าว
ชีวิตมึงนี่อยู่กับแก้วกินอย่างเดียวแล้วไอ้เนาะโอ้ย
ยัก แม่ ในหัวข่อยก็มีแต่กินเนาะ
เอาถามเขานั่นน่ะ
เจะบอกกูมึงบ่เริ่ม
ถามขึ้น
ทำนั่นน่ะ
เอามึงถามขึ้นบัดนี้
อ่ะถามมา
เจ้าว่าเจ้ารอบอ
รอ
ในอำเภอไหนว่ามึงรอไปเอิญไปเซิร์นมาดู
เอา เบิดเพชรลำเพิ่นก็มีผมแหละครับรอก็มูน่ะ
นั่น
โอ้ย
โอ้ย มีแต่อีโรเท่านั้นละว่า
รออยู่ดอกรออิฐรอปูนเขาว่า
อีโรดเป็นผู้ใด
นี่ชัก มันต้องเจอกับน้องข่อย
ผู้สาวมัน
มา
สู่แท่นไอ้ลูกหละน้องนุ่ง จัดไปเลย
โอ้ยหัวดีๆได้เปียง
แม่สิเว้าโจทย์ให้มึงหาคำตอบเด้อ
ครับผม
ว่ามาเลย
คอยหัวก่อน
เนี่ย
เดี๋ยว
ไม่เอา
โอ้ยอย่าบีบคั้นฉันหลายอย่าบีบคั้นฉันหลาย มึงว่าเขาขายอย่าง
ปั้นน้ำขนมเส้น
ผิด
อย่างแม่
แม่นหยังแม่
เขาขั้นสมพัก
จะแพ้ละสู่เขา
ส่งมา
เท่าละหั่งคาดี
ไอ้จะเป้าเจ้าที่ข่อยถามกันน้ำเจ้าแม่แม่
เอออย่าจะไปพูดดิ เอาสู่เขา
สู่เขาแม่สู่เขา
แสกแม่มึงเดี๋ยวนี้
แม่อะไรตีดีคือแอดว่าเลย
มา
เอาเลย
เอาเตี้ยเขาทั้งสองไม่เคยพัดภาคจากกันเขาทั้งสองไม่เคยพัดภาคจากกัน
ขายหยัง
เอามานี่
ตอบกัน
กูตอบขายเกิบ
เอาถือก
โอ้ยน้องผีเขาเลยตามเขาเลย
เจือกะตีกู
ฮัลโหล
มันยังสมันเกิด
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่อ่ะ
อันไหนก็โอ้ขายบัตรครับผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยมาให้ถามเจ้าอยู่ไอออกมานี่ไอ้ลอย
เดี๋ยวเอาไปกัน
มือนี่กูสิเล่นของสูงไว้แม่คือบอ
เอาระวังอีเท่าเดือนเก้ากับร้อยสี่
ไอ
อันไหนมันบ่พอใดก็จะเรียนเด้อ
ไออันดอกไม้บานเป็นสีอะไร
ดอกไม้บานเป็นสีแดง
พีช
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปล่าที่บ่ตั้งยอมอยู่คือสีไว้
เอาซอง
เอาเจ้าตอบพีชให้อีกเธอหนึ่ง
ดอกไม้แดงเว้ยมันสิมาผิดจะได้ไงกูตอบไปเรื่อยนะแม่น้อย
มันก็ปตีคือหมู
ฮะ
เขาไว้จะปีพูดได้เนี่ยนี่มาตียังแดก
เอาแล้วมาร์คโซ่ด่างแล้วบอโซ่หัวคือเอ็ดดี้
อ๋อแล้วมักดากแล้วก็ตีตะดากก็
หามเลย
เอาถาม
เอากระดอกไม้บานเป็นสีหยังให้ตอบอีกเธอหนึ่ง
สีแดงสีเขียวสีขาวสี
พีชไอเขาว่าขอตีบ่คือหมู ดอกไม้บานกับเป็นสีแพ้เว
กัน
ย่อมเขาอยู่จี
คันกูเล่นถือกมันก็สีว่ากูนะเจ้าก็เอาข่อยไปเล่นมันก็สิว่าเอง
เอาเจ้าจะแพ้เจ้าทรงสู
อามาสนะ
แพ้คนตัวไข่
แม่เจ้าจะเป็นแม่ข่อย จะเป็นแม่ข่อยจะ
มันนี่เพิ่นมีสองคนผู้หญิงเฮาสี่คนเฮาขาไปเลย
โอ๊ย
ไม่หยัง
มูเจ้าว่าข่อยตีเจ้าเพราะหยัง
ครับเนี่ย
มูเจ้าว่าข่อยตีเจ้าเพราะหยัง
บลู
กูขั้นเขียว
นั่นนั่น
โอ๊ย
หากินง่ายโพด
เลยจัน
เดี๋ยว พัดแขมก็ว่าเก่าแขมมาตีหัวให้หยัง
เดี๋ยว กูถามขึ้นกูบ่เอาก็ได้อันนี้
เออจะเอา
บ่เอา
เออเอาแล้วแต่สั่ง
นั่น
มึงว่ากูถีบมึงเห็นหยังลอย
เจ้าอยากทีมข่อยจะซื้อเจ้าอยากทีมข่อย
เอาบัดนี้เบิ่งมวยตู้กับมวยตู้ตีกันบัดนี้พี่น้องเอายกที่หนึ่งฮึดเอา
สอพวงสอพวงสอพวงสิทธิ์คำไผ่พบกับร้อยซี่หีร้อยเชิง
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เขาอยู่
เศร้าเศร้าเศร้าเหรียญมันบ่ได้หัวย้อนดอก
โอ้ย
เคยจนทาที่
โอ๊ย
เอาละครับตอนนี้คนก็นักมวยของเราก็ขึ้นสู่เวทีแล้วนะครับผมยังเหมือนกันมากันมา
โอ้ยนะ
เอาละ
ทั้งหลังกับพ่อทั้งหลังทั้งหน้ากับพ่อทั้งหน้า
สู้อีพีเลยสู้อีพีเลยผัวอีนิดนี่
พี่น้องเอ๋ยนะครับเฮากับมาสร้างความรำคาญนะพี่น้อง
ความมวนความมวน
มวนมองไหนมวนมองไหนซ้ำล้านมองไหนเด้อ
โอ้ยสูไม่เกณฑ์กูคืนเลยปวดหัวข้างเดียวมึงตีแต่ข้างเดียว
อันเจ๊พวงนี่เจ้าตีซ้ำนี่จังว่าเป็นอย่างดิ
เป็นจังไง
แต่ขันคนทรงนี่เจ้าตีแล้วนี่สมองเราไหลออกแล้วนี่
มันมีสมองอยู่ที่ไหน
สัมพอมันสมองหมอบ
บ่เป็นจังไงคือบางสั่ง
เอาถือตีดูหลายสมองหมอบดิ
โอ้
คือบ่ออกเลย
คือยังกบนอนเว้นนี่จี
โอ้
อ่ะ
โอ้ยเนาะ เอา
ไร้สาระมาพอแล้วบัดนี้
แม่นแล้วเอ้า
เอาขายบัตร
คือจังได้ยินข่าวว่าอีหยังเกาะ แนวใดเกาะ จังใดเกาะว่า
ไม่หยัง เอา ข่าวหยังจะมาซอยหยัง
เอาข่าวหยังสั่น คือว่ามีลูกชายลูกเสืออีหยังสั่น
โอ้ พาหลานมา
หลาน
จ้า หลาน
แม่ว่าว่าหันคือว่าลูก
เอาลูกข่อยแม่
ฮะ
ลูกข่อย
เด้
เออ
หลานข่อย ลูกอีทรง
แม่น
มันออกป่องใดวะ
ฮะ
ลูกมึงออกป่องใดทรง
ป่องนี่แหละ อย่าสอดูไหล
มันคนละลูก
โอ้ คนละลูก
เออ อันนี้ลูกฮักลูกแพง
โอ้
แต่ว่าหลานข่อยนี่หลานแท้ๆ
บักบอยนั่นบ่
บักบอยนั่นลูกกู
เอาสิเป็นจังไดมาหยังเว้าสู่พี่น้องฟังจักบาทกันน่ะ
ก็เลยสิมาฝากพี่ฝากน้องเป็นลูกในบ้าน บ้านในสวนของเพชรลำเพลินอีกผู้หนึ่ง
อ๋อ วางสั่น
เออ กับพามาแนะนำกับแม่พรกับพ่อผู้ใหญ่แล้ว บัดนี้ที่เป็นการเปิดโตเด้
เดี๋ยว เปิดโต ลูกชายหรือลูกสาว
ลูกชาย
ลูกชาย
เออ
หล่อส่ำเด็กข่อยบ่
โอ้ย ภาษาซ้ำนี่
บ่
เฮ้ย
ว่ามันหยัง
เป็นหยังแม่
มันเป็น